ประกาศ มีผู้พบเห็นแหวนทองหนึ่งวง ใครที่ทำแหวนทองหาย กรุณาติดต่อที่ห้องผอ.ปิ่นด่วนค่ะ อ้าวครูออน มีธุระอะไรเหรอ วันนี้ไม่มีสอนเหรอจ๊ะ อ๋อ พอดีออนได้ยินเสียงประกาศอะค่ะ ว่าแหวนทองใครหาย ให้มารับที่ห้องผอ.ปิ่น ไม่ใช่เหรอคะ เดี๋ยวนะคะครูออน แต่นี่เป็นแหวนทองของหนูนะคะ เลิกโกหกเถอะจีจี้ แค่ทุนเรียนฟรีนะเธอยังไม่พออีกเหรอ ยังจะโกหกผอ.ปิ่นว่าแหวนทองหายอีก ระวังบาปจะกินหัวเอานะ หนูโกหกอะไรคะ ถ้าไม่เชื่อก็ไปถามมะนาวสิ เพื่อนกันก็ต้องเข้าข้างกันสิ คิดว่ารวมหัวกันหลอกผู้ใหญ่แบบเนี้ยทำอะไรแล้วจะเจริญเหรอ ผอ.ปิ่นคะ ผอ.ปิ่นลองคิดตามออนนะคะ เด็กคนนี้เป็นเด็กขอทุนเรียนฟรี จะมีปัญญาซื้อแหวนทองวงใหญ่แบบนี้ได้ไงคะ แต่ออนเนี่ยมีเงินเดือนที่มั่นคง อายุการทำงานก็เยอะแล้ว ถ้าผอ.ไม่โง่เนี่ย ก็คงดูออกนะคะว่าเด็กคนนี้โกหก แต่หนูไม่ได้โกหกจริงๆนะคะผอ.ปิ่น แหวนวงนี้มันเป็นของหนูจริงๆค่ะ จีจี้ ฟังครูนะ ถ้าเธอไม่ยอมพูดความจริงเนี่ยครูจะโทรเรียกตำรวจมาลากคอเธอเดี๋ยวนี้แหละ เรียกมาสิคะ ตำรวจเนี่ยไม่ใช่พ่อหนูซะหน่อย ให้หนูโทรเรียกให้เลยไหมล่ะ พอก่อน เอางี้ได้ไหม ปัญหาจะได้จบ แบ่งครึ่งกันโอเคไหม ไม่ได้ค่ะ ได้ค่ะ ปัญหาเนี่ยจะได้จบ ออนไม่อยากเสียเวลามาทะเลาะกับเด็กอะค่ะ ส่วนที่เสียไปครึ่งหนึ่งเนี่ย ออนถือว่าทำบุญนะคะ โอเค ผอ.รู้แล้วว่าแหวนทองวงเนี้ยมันเป็นของเธอจีจี้ รักษามันไว้ให้ดีๆล่ะ มีอะไรทำก็ไปทำ ขอบคุณค่ะ ส่วนครูออนอยู่คุยกับผอ.ก่อน ครูออน ครูออนจำไว้นะ ว่าความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญ ถ้ามันเป็นแหวนทองของครูออนจริงเนี่ย ครูออนจะยอมแบ่งให้คนอื่นจริงๆหรอ และอีกอย่างนะ แหวนทองมันแบ่งกันได้ซะที่ไหนล่ะลูก สงสัยออนน่าจะลืมไปที่บ้านนะคะ แต่มันเหมือนของออนเป๊ะเลยนะคะ พอเถอะ ผอ.ไม่ได้ทำงานกับครูออนวันนี้วันแรกนะ ผอ.ไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะ ออนไม่ได้บังคับนี่คะ ดูคนเราทำดิ หายไปไหนวะ จีจี้ แกเห็นแหวนทองฉันปะ ไม่นะ แหวนแกหายเหรอ ใช่ หายไปไหนไม่รู้อะ เอานา ถือว่าฟาดเคราะห์เนาะ เดี๋ยวฉันไปหาอะไรกินก่อนนะ เออ จะไปไหนก็ไปไป รำคาญ หายไปไหนวะเนี่ย